สวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่ลำนารายณ์นะครับ โดยเทปนี้ครับเราจะพาไปชมไฟต์การแข่งขันของตำนานยอดมวยไทยอีกรายครับ นั่นก็คือช้างเผือก เกียรติทรงฤทธิ์ครับ ที่ไฟต์นี้ครับจะขึ้นชิงแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวทคิกบ็อกซิ่งกับนักชกชาวดัตช์ครับ มาติดตามรับชมกันครับว่านักชกไทยของเราจะสามารถคว้าแชมป์รุ่นยักษ์ สร้างตำนานเป็นนักชกไทยคนแรกที่เป็นแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวทได้หรือไม่นะครับ ก่อนรับชมมวยคู่นี้ครับ ขอพาแฟนๆไปรู้จักกับช้างเผือก เกียรติทรงฤทธิ์กันสักเล็กน้อยครับ แต่ถ้าใครสายบวกครับอยากจะชมมวยชกเลย ก็สามารถกด Time Stamp ข้ามไปชมมวยชกกันได้เลยครับ ช้างเผือก เกียรติทรงฤทธิ์ครับ เกิดเมื่อวันที่ 13 ตุลาคมปี 1966 ครับ ตรงปีพ.ศ. 2509 นะครับ ที่จังหวัดบุรีรัมย์ ชกที่เมืองไทยก็มีชื่อเสียงในระดับหนึ่งครับ แต่ที่ทำให้ช้างเผือกเป็นที่จดจำเลยก็คือการเดินสายไปชกอย่างต่างประเทศนะครับ สร้างไฟท์ที่เป็นตำนานอย่างไฟท์ที่สามารถเอาชนะน็อกลิกลูฟัตได้ทั้งที่เจ้าตัวเนี่ยกรามหัก ทีนี้ที่เรียกว่าเป็นวีรกรรมที่คนดูจดจำจนถึงทุกวันนี้นะครับ ช้างเผือกมีดีกรีเป็นแชมป์สหพันธ์มวยไทยนานาชาตินะครับ IMTF ในรุ่นไลท์เฮฟวีเวทครับ แชมป์สหพันธ์คิกบ็อกซิ่งจักรวาลครับ UKF ในรุ่นไลท์เฮฟวีเวทครับ แชมป์สภามวยไทยโลกครับ WMC ในรุ่นครูเซอร์เวทครับ แชมป์สหภาพคิกบ็อกซิ่งครับ WKU ในรุ่นครูเซอร์เวทครับ อย่างที่รายงานครับ แชมป์ที่ช้างเผือกครองก็ล้วนแต่เป็นแชมป์ในรุ่นไลท์เวทกับรุ่นครูเซอร์เวทครับ ก็ล้วนแต่เป็นแชมป์ในรุ่นน้องยักษ์ทั้งนั้นนะครับสำหรับเส้นนี้ครับก็จะเป็นการขึ้นชิงแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งของสหพันธ์คิกบ็อกซิ่งมาเชียลอาร์ตโลกครับ WMK ในรุ่นเฮฟวีเวทพิกัดเกิน 190 ปอนด์ขึ้นไปครับ เป็นการขึ้นชิงแชมป์รุ่นโลกรุ่นเฮฟวีเวทเป็นครั้งแรกของช้างเผือกครับ มาติดตามรับชมกันครับว่าช้างเผือกครับจะสามารถสร้างประวัติศาสตร์เป็นนักมวยไทยคนแรก ที่สามารถคว้าแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งในรุ่นเฮฟวีเวทได้สำเร็จหรือไม่นะครับ มากันที่รายการนี้ครับศึกฉลองครบรอบ 6 ปี Yamaki Gym ครับจัดขึ้นเมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน ปี 1991 ครับ ตรงกับปีพ.ศ. 2534 นะครับที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นครับ ช้างเผือก เกียรติทรงฤทธิ์ครับนักมวยไทยของเราเจอทางด้านของ Marlon Benjamin นักมวยชาวฮอลแลนด์นะครับ โดยคู่นี้จะเป็นการชิงแชมป์โลกที่ว่างนะครับของสหพันธ์คิกบ็อกซิ่งมาเชียลอาร์ตโลกนะครับ WMK ในรุ่นเฮฟวีเวทครับก็ถือว่าเป็นครั้งแรกครับของนักมวยไทยเราที่ขึ้นชิงแชมป์โลกในรุ่นเฮฟวีเวทครับ ทางด้านของ ช้างเผือกครับอายุ25ปีครับสูง173เซนติเมตรครับนี่ใส่มงคลนะครับ เบนจามินนี่สูง183เซนติเมตรครับชิงแชมป์คิกบ็อกซิ่งก็จริงนะครับแต่คู่นี้นี่ใช้กติกามวยไทยเต็มรูปแบบครับก็เรียกว่าหมัดเท้าเข่าศอกใช้ได้ครบนะฮะ ยกการ์ดสูงครับตามสไตล์ของช้างเผือกครับเพราะว่าแม่เจอฝรั่งครับตัวสูงๆตัวใหญ่ๆนั้นครับเจ้าตัวก็ต้องยกการ์ดสูงเหนือหัวแบบนี้นะฮะ ขยับค่อยๆเดินเข้าหาครับเล็กกว่าสั้นกว่า แต่ถ้าดูสรีระจริงๆแล้วก็ไม่เหมาะกับการชกเฮฟวีเวทครับซ้ายไปดอกครับช้างเผือก เพราะรูปร่างนี่ถือว่าเล็กนะครับเล็กมากๆครับในพิกัดเฮฟวีเวทนะครับ จังหวะนี้ครับเตะแล้วหมุนเลยครับเตะหลุดครับ แล้วก็เป็นครั้งแรกครับที่สถาบันจัดชิงแชมป์ขึ้นมานะครับแล้วก็ให้ช้างเผือกครับโอ้ยจังหวะนี้ครับหมัดซ้าย กับแข้งซ้ายครับเซเลยครับสำหรับทางด้านมารอนครับโอ้ยซ้ายอีกทีครับ โอ้ยซ้ายนี่แกต่อยได้แม่นมากครับซ้ายไปอีกทีก็จ้วงไป จับใน จับในครับ ล็อกหาเหลี่ยมครับโอ้ยโดนศอกครับ ฟันอีกทีครับโอ้ยจังๆครับ ฟันอีกทีครับแหมสามดอกรวดครับ ทางด้านมารอนมีศอกเหมือนกันครับ ก็เป็นครั้งแรกครับที่ทางสถาบันจัดให้มีการชิงแชมป์โลกขึ้นนะครับแล้วก็ช้างเผือกนี่เป็นรองอันดับหนึ่งในขณะที่ Marlon Benjamin เป็นรองแชมป์อันดับ2ครับ เน้นเตะเจาะล่างครับโอ้ยมีหมัดซ้ายเหมือนกันครับ ซ้ายอีกทีครับแลกกันครับขวาครับโอ้ยทิ่มไปหน้าหงายเหมือนกันครับสำหรับเบนจามินหมดยกแรกครับ ก็ฝากด้วยครับฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามกดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับในช่องของเราก็ยังมีมวยมันๆอีกเยอะครับขอบคุณผู้สนับสนุนของเราครับกาแฟสอมวยไทยรสเข้มเตะปาก add ไลน์ไทเกอร์ตอง3ครับและมวยพักยกออส KO add ไลน์ KO ตอง9นะครับภาพช้าครับนี่ครับโดนซ้ายไปครับ หน้าหงายเหมือนกันครับ จังหวะนี้ครับจับในลากมาครับ กระชากเข้าเชือกครับแล้วก็นี่ครับเสียบเข้าไปยอดอกครับ เรียกว่าโดนเต็มๆเลยเหมือนกันสำหรับ Marlon Benjamin นะครับ ยก2กำลังจะ เริ่มต้นขึ้นนะครับ ยกที่2ครับช้างเผือกเดินเหมือนเดิมครับ ไปเจาะระยางก่อนครับ นะครับมีลากมาซ้ายนี่แกเก่งแน่นครับแข้งซ้ายเข้าไปอีกทีครับอีกทีที่2ครับ โอ้ยมีขู่ครับ Marlon Benjamin มีขู่ครับขู่แต่ถอยเอ๊ะมันยังไงเนี่ยครับโอ้โห ขู่แต่ถอย ไปเจาะยางไปทีครับจับนาย แลกหมัดกันครับ ค่อยๆขยับเข้าหาครับสำหรับนักมวยไทยเรา ตวงซ้ายครับเตะขา จังหวะนี้นี่ครับโอ้ยหล่นเลยครับโอ้ยต่อยแม่นมากครับ ช้างเผือกทีเดียวหล่นเลยครับ นับ8ครับ มา ก็ยังโอเคครับยังน่าจะไหวครับแต่ดูโดยทรงโดยรวมเนี่ยเหมือนกับเบนจามินนี่แกเก่งเก่งกลัวกลัวบารมี เก่งเก่งกลัวกลัวศักดิ์ศรีของนักมวยไทยเรานะครับ ขยับเข้าหาครับ ช้างเผือกนี่ครับหมัดซ้ายหมัดซ้ายทีครับโอ้ยต่อยแม่นเหลือเกินครับ อีกทีครับโอ้ยมีอาการครับเริ่มเป๋ครับ อีกทีครับ พยายามจะต่อยสวนครับ ต่อยวืดครับ ในขณะที่ช้างเผือกนี่แกโอ้ยนี่จังหวะนี้ครับพูดไม่ทันขัดคำ ทิ่มซ้ายครับเป็นนับที่2ครับ พยายามพักครับทางด้านของ เบนจามินนะครับพยายามพักครับ สับครับ มาโดนไป2นับครับโดนอีกนับหนึ่งนี่ ลำบากแน่ครับ จับในกระชากเสียบโอ้ยจังหนักเหลือเกินเสียบไปอีกทีครับโอ้ยงอเป็นปองเผาครับเสียบอีกทีครับกระชากเสียบครับ นี่ครับมีศอกแถมท้ายอีกครับ งัดไปดอกครับจับในครับ กรรมการต้องแยกครับไม่ทำกันก็แยกกันไปครับ ว่ามันน่าจะแตกครับ ช้างเผือกนี่น่าจะแตกครับ เพราะกรรมการนี่เหมือนดูบาดแผลเลยครับซ้ายไปแข้งนึงครับ ค่อยๆขยับครับช้างเผือก ออกไปแลกหมัดครับแม่แลกกันไปแลกกันมาหล่นเองครับเบนจามินเรียบร้อยครับนับที่3ครับและกรรมการก็ไม่รอช้าครับชูมือให้ทางด้านของช้างเผือกครับเป็นฝ่ายชนะน็อกไปในยกที่2ครับด้วยเวลา2นาที18วิครับ แม่ก็ถือว่าเป็นแชมป์ที่แลกมาด้วยหยาดเหงื่อหยาดเลือดเลยครับ แม่เพราะว่าแตกครับน่าจะเป็นจังหวะที่เจ้าตัวคุกวงในนะครับแล้วก็โดนหัวโขกไปครับก็แตกครับ ก็เป็นครั้งแรกครับในประวัติศาสตร์ของนักมวยไทยครับที่สามารถคว้าแชมป์โลกในรุ่นเฮฟวีเวทได้สำเร็จครับทั้งที่ต้องบอกว่ารูปร่างขนาดน้ำหนักของช้างเผือกนี่ไม่เหมาะสำหรับการชกในรุ่นเฮฟวีเวทเลยนะครับ ชกกับใครก็เสียเปรียบตลอดครับ ไฟนี้ก็เสียเปรียบครับแต่สุดท้ายครับก็สามารถสร้างประวัติศาสตร์ครับเป็นนักมวยไทยคนแรกครับที่สามารถคว้าแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวทได้สำเร็จนะครับ ก็ช่องเราก็ยังมีคู่มวยมันอีกหลายคู่ครับสามารถกดดูเพิ่มเติมได้ที่การ์ดด้านบนขวามือครับหลังมวยจบนะครับฝากแฟนๆครับฝากกด Subscribe กดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับก็ยังมีมวยมันเยอะนะครับรับชมจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วแฟนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างครับก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนะครับและอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามครับจะได้แจ้งเตือนเวลามีคลิปวิดีโอใหม่ๆเข้ามาครับและอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนได้รับชมกันด้วยนะครับ ทางช่องเราก็ยังมีมวยดีๆสนุกๆอีกเยอะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนเราครับกาแฟสอมวยไทยรสเข้มเตะปาก add ไลน์ไทเกอร์ตอง3ครับมวยพักยกออส KO add ไลน์ KO ตอง9นะครับสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ